สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับ สินค้าขายดีของทางร้านนะครับ เป็นเสื้อตัวยาวเป็นงานเกาหลีนะครับเสื้อตัวยาวนะครับสวยๆทุกตัวนะครับ สินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยรีดให้เรียบร้อยนะครับ สินค้าเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ สินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับ สวยทุกตัวนะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีมาก ขายดีมากนะครับ เป็นสินค้าที่เราทำส่งให้ลูกค้าด้วยแล้วก็ขายเองด้วยนะครับ สวยทุกตัวนะครับ สวยทุกตัว โอ้โหตัวแรกก็มีฮูดด้วยตัวแรก สวยมากสวยมาก ขายได้ทั้งปีครับรุ่นนี้ขายได้ทั้งปีนะครับ เป็นรวมผ้ามาเลยนะครับ รวมผ้ามาเลย โอ้โห แขนกุด สวยๆเลยนะครับ ดูตัวอย่างกันไปเรื่อยๆโอ้โหนี่ก็เป็นผ้า ลินินนะครับแต่ลินินก็จะรวมผ้าเลยนะครับนี่ผ้าลินิน โอ้สวย นี่ก็ผ้าลินินนะครับ โอ้ยแขนกุดผ้าลินินเยอะมากนะครับ ผ้าลินินผ้าคอตตอนผ้ายีนรวมกันหมดเลยนะครับ เป็นรวมผ้าไปเลยนะครับสวย ไซส์ก็ S M L ประมาณนี้ครับ S M L XL ประมาณนี้ครับไม่มีไซส์ oversize นะครับ มันก็ไซส์กลางๆแบบไซส์ขายดีนะครับไซส์ขายดี โอ้นี่ก็ลินินอีกแล้ว โอ้ยสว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 ย ผ้าโพลี ผ้าโพลีเป็นแนวเสื้อคลุมก็สวยโอ้โห เป็นสินค้าที่ขายง่ายๆนะครับขายง่ายๆขายได้ทั้งปีนะครับ ขายได้ตลอดขายได้ทั้งปีนะครับ กลุ่มแบบวัยรุ่นใส่ได้นะครับกลุ่มทำงานใส่ดีกลุ่มผู้ใหญ่ใส่ได้ เป็นสินค้าที่ขายดีของทางร้านอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็ผ้าฝ้ายโอ้ยสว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 ย สินค้าไม่มีตำหนินะครับสินค้าเป็นสินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับไม่มีตำหนิสินค้าเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ สวยทุกตัว เจ่มๆทุกตัว สวย สวยทุกตัว ลายดอกๆก็สวย โอ้โห ดูนี่ผ้ายีน ยีน สวยเนี่ยยีนเราก็ส่งให้ราคาเท่ากันหมดนะครับ ยีนอย่างนี้ก็ไปทำราคาได้ครับยีนอย่างนี้ โอ้มีลูกการ์ตูนสวยจัง โอ้ น่ารัก น่ารักน่าชังโอ้สวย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  นี่ก็ผ้าลินิน โอ้สวย สวยทุกตัว ขายได้ครับตัวนี้ขายดีเลยนะครับขายดีขายได้ทุกตลาดครับโอ้โหตัวนี้มีฮูดด้วย โอ้จะสวยไปไหนเนี่ย ยิงกันไปให้เรียบร้อยนะครับสินค้าไปแขวนขายได้เลยนะครับ สวย โอ้โห อะไรกัน โอ้สวยทุกตัว โอ้สวย ขายได้แน่นอนครับขายดีทุกตลาดนะครับขายได้ทุกตลาดตลาดเช้าตลาดเย็นขายได้หมดนะครับเป็นสินค้าที่ขายง่ายๆครับ พวกวัยรุ่นใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ดีวัยทำงานใส่แจ๋ว สวย โอ้งาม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  สวยทุกตัว กับผ้าลินินอีกแล้ว ผ้าลินินผ้าฝ้ายก็ไปทำราคาได้นะครับทำราคาได้ โอเคครับดู ตัวอย่างอีกสักแป๊บหนึ่ง ลายดอกๆก็สวย โอ้โหแจ่ม โอเคครับตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับเป็นเสื้อตัวยาวเป็นงานเกาหลีนะครับเสื้อตัวยาวเป็นสินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อย รีดให้เรียบร้อยยิงไปให้เรียบร้อยสินค้าเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ขายดีของทางร้านมากๆนะครับ ใครสนใจยังไงก็ทักมาเลยนะครับสินค้ามีส่งให้ทั่วประเทศครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ